สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม กับนกเขาใหญ่ป่าร้อยครับอาจารย์ นี่ก็สีมาเปิดแบ่งนกนะครับผมมีนกฝึกนกต่อนะครับ แล้วก็ลูกนกนะครับผม นะครับ ลูกนกป่าร้อยนะครับ ลูกป้อนครับผม มาเบิ่งกันครับก็ไปฝึกเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เก่งครับผม รถถังนะครับผมตัวแรกครับ นกต่อนะครับตัวนี้ครับ แต่ว่ามันดิ้นนะครับ ตูดแดงครับตัวนี้ ตัวใหญ่อกแบนนะครับ รถถังนะครับ อืม มันสีแหครับนกตัวนี้ครับ แต่ว่ามันเป็นหยังนะครับ บ่ค่อยเลยเล่นมันนะครับผม มันก็แหครับ ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ครับ เจ้ารถถังนะครับผม นกสองปีครับผม สองปีนะครับ อกแดงตูดแดงครับตัวนี้ครับ หนึ่งใบเท่าครับผมตัวนี้ครับบรวมทรงนะครับ เอาไปไล่อีกครับผมไปไล่ไหมครับมันขาดตัวครับผม เอาไปไล่แป๊บเดียวนะครับ มาเบิ่งตัวที่สองครับ ของแท้ครับผมนี่ครับ สายโยนคู่ครับ นี่ครับผมขันโยนในคู่แล้วครับเสียงใหญ่ๆครับผม นี่ครับ สายโยนคู่ครับผม เดี๋ยวมาจดคู่ให้เบิ่งครับอาจารย์ มันจะสู้กันบ่อืม สายโยนคู่เขาครับ รถถังนี่มันออกตอหรือบ้างเนี่ย นึกว่าจากไหน <laughs> นี่ครับรถถังเนี่ย เอาเร็ว สายโยนคู่เอาเร็ว เร็วเร็ว เป็นปลาลอยป่ะนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเป็นลูกนกนะครับ นี่ครับ บักนี้ครับ นี่ครับ สู่ยิบตาครับบักนี้ไปเล่นได้สบายครับเป็นลูกนกนะครับ รถถังเอาไหม รถ ครับบักสายโยนคู่เนี่ยเอาไปจวดเลยครับ สู่ทุกตัวครับผม ครับ สายโยนคู่นี่นารอครับ ไผจะไปฝึกกระโจมไผจะไปฝึกพะเนียดนะครับ ฮอดขวบเลยครับเนี่ย นะครับ สายโยนคู่ครับผม ขันโยนในคู่โลดครับบักนี้ครับ บ่ต้องเรียกนกนะครับ บ่เคยเห็นมันเรียกนกจักเทือ มีแต่ขันโยนแล้วก็คู่นะครับ แล้วมาเบิ่งลูกนกครับอาจารย์ ปลาลอยครับผมป้อนกับมือครับตัวนี้ครับลูกโทษนะครับ ใส่โปะเอ่อเชือกขาไปครับผม นี่ครับ งอนแหลมแหลมงอนมาเนี่ย ไปขึ้นนกอิหยังก็นกกระเหลียวนี่ครับ <laughs> นี่ครับลายข้อกำลังออก เป็นลูกป้อนนะครับ ผมป้อนเองนะครับตัวนี้ บ่ได้ให้แม่มันป้อนนะครับ เป็นลูกโทษนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเพศผู้เพศเมียนะครับ ลูกป้อนนี่ก็แบ่งนะครับผม โมเลเล่นก็มันหลายมันก็แหนะครับ เห็นแล้วพาไปเบิ่ง นะครับ นกไม้ก็มีนะครับต่อมาได้ครับ ครับนี่ตัวละหนึ่งใบแดงครับผมเอาไปเลยครับตัวนี้ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับเนี่ย มันดิ้นครับ ครับ แดงเดียวครับผมเอาไปเลยครับ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ ผมครับนกฝึกครับผมขันจวดๆอยู่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ผมครับนกฝึกครับ จวดอย่างเดียวครับผมบักนั้นครับ ผมครับ หาแดงครับตัวนั้นครับ นกฝึกครับ ขึ้นพะเนียดสองสามเทือเลยแหละ นี่ครับ เสียงห้องหองนะครับตัวนี้ หาใบแดงครับเอาไปเลยครับ ไปฝึกกันครับผม ผมมีนกเรียนแล้วผมเลยบ่อยากฝึกนะครับ ผมได้มาเล่มาแล้วผม ผมก็เลยบ่อยากเรียนนะครับ ถ้าสันผมมาไว้เรียนแล้วนะครับ นะครับขันจวดจวดนะครับ เป็นตัวงามนะครับ ตัวยาวดีครับ เสียงห้องหองนะครับผม นี่ครับ หาใบแดงครับผม นี่ครับ ตัวงามครับ ขึ้นพะเนียดขันนะครับบ่ยากหรอกตัวนี้ ปลาเป็นตอนะครับแป๊บเดียวมันก็เปลี่ยน ครับอาจารย์แต่ห้อยางนี้ขันโหลดครับ นะเห็นบ่ นะครับ แต่ห้อยางนี้ขันโหลด เห็นนกปลาอยู่พุ่นพุ่น ครับ มีแววครับผม ผมได้มาเล่มาผมก็เลยอยากแบ่งออกนะครับ มาเล่ก็เล่นดีอยู่ครับ เร็วๆ เจ้าปีใหม่นะครับ เร็วๆ เอาเร็ว ปากเบาครับบางนี้ครับ ปล่อยหางนี่ขันเลยครับ ลงดินนี่บ่ต้องยาก ของแท้เลยครับ ตัวนี้บ่ได้แบ่งนะครับเด้อเอามาให้เบิ่งกันซื่อครับ เร็วเร็ว เร็ว ตวนไปอีกซ่องเฮาก็ เอาเข้าคู่แล้วครับนี่ครับ ตัวแม่ก็เป็นริวริวเฟื่องนะครับ ส่วนเจ้าหลอดเองก็เป็นริวเฟื่องครับผม ออกมาสิเป็นจังไดครับ ครับเรียกตัวแม่ลงล่างนะครับผม ผสมไว้ครับถาลูกมาใส่ครับผม เพราะว่าหลอดมันก็เฒ่าแล้วครับผมก็เลยเอา เอาท่ายาดไปครับ ครับค่าล่มครับ ตัวแม่ก็เรียกคู่นะครับ สายเรียกคู่นะครับ ลูกออกมาจะเป็นยังไงครับผม ติดตามรับชมกันครับผม เจ้าหลอดนี่บ่ธรรมดาครับผมครับ ฝึกกระโจมได้ฝึกพะเนียดอิหยังต่อพะเนียดต่อกระโจมได้เบิดเลยบักหลอดครับ ผมก็เลยเอาลูกไปก่อนนะครับ มันรุ่นว่ามันสิได้บ่ครับนี่ตัวเมียครับ
ครับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาครับผม เบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับผม ครับ อาจารย์มักตัวใดก็ทักเข้ามาครับผม สอบถามกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ผมกับอันเดียวกันนะครับผม ครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ หก สาม หนึ่ง หนึ่งครับผม นะครับนกฝึกนะครับไปตามไปเรียนครับนกฝึกครับอาจารย์ ฝึกง่ายเนาะ ว่าแต่ขึ้นต้นมันก็ บ่ฮอดสิบนาทีมันก็ขันนะครับ ธรรมดาครับนกฝึกนะ มื้อนี้ก็เจ้าขึ้นอีกครับเอาขึ้นไว้ต้นนั่นแหละ ต้นลงกองนะครับผม ปวดครับปวดเฮ็ดแล้วครับ บ่ยากครับ โอเคครับอาจารย์ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ